กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม Apz นะวันนี้ก็มีงานซ่อมให้เพื่อนดูอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Printer Cannon อันนี้ก็ยังเป็น Pixar MP287 อยู่นะก็จะใช้ตลับหมึก PG 810 แล้วมันจะเป็นสีดำนะแล้วก็ PG 811 จะเป็นสี 3 สีนะคือฟ้าเหลืองและก็แดงนะครับอาการในวันนี้นั่นก็คือเจ้าตัวตลับหมึก 810 หรือสีดำนะมันสึกแล้วนะครับผมปริ้นไปในขณะที่มีหมึกมันก็เป็นเส้นๆนะออกไม่ครบทุกรูของหน้าสัมผัสปริ้นนะเพราะมันก็ใช้มานานแล้วนะครับอันนี้ผมได้ทำการลองกดทำความสะอาดนะก็ยังเป็นอยู่นะครับเมื่อสั่งปริ้นแบบมีคุณภาพเนี่ยถ้ามันปริ้นติดหมดเนี่ยแสดงว่าตลับหมึกของเราเนี่ยหัวกำลังจะเสียแล้วนะยังใช้ได้อีกเล็กน้อยนะครับถ้ามันมีอาการอย่างนี้ก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าใบงานที่เราจะปริ้นเนี่ยถ้ายังใช้ต่อไปมันจะปริ้นไม่ดีละวันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวตลับ 810 นั่นเองที่ผมทำก่อนหน้านี้นะฮะนั่นก็คือการเปิดฝาเครื่องนะเพื่อให้เจ้าตัวตลับลงมาอยู่ตรงกลางจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเอาคลิปมาหนีบสายหรือถ้าของใครมันมีตัวล็อกสายนะครับเป็นลูกกลิ้งเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำหมึกมันไหลก็กดไปที่สุดล็อกไม่ให้น้ำหมึกมันวิ่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดแท้งนะครับแล้วก็ทำการเทน้ำหมึกในช่องสีที่เราต้องการจะเปลี่ยนนั่นก็คือสีดำจะเห็นได้ว่าสีดำของผมนะก็ใช้ไปเยอะนะครับมันลดไปเยอะอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นอันตรายต่อหัวหมึกนะครับเพราะว่าหมึกมันอาจจะมาไม่ดีแล้วนะครับก็อาจจะทำให้หัวร้อนมันก็จะยิ่งเพิ่มความสึกให้กับเจ้าตัวหัวปิ้นในขั้นตอนต่อมานะผมก็จะเอาตลับหมึกเก่าออกนะแล้วก็ผมได้ซื้อตลับหมึกใหม่มาแล้วเดี๋ยวก็จะทำการเจาะรูตรงกลางนะสีดำมันจะตรงเป็นตรงกลางเพื่อจะใส่ลูกยางและเจ้าตัวแท่งหลอดน้ำหมึกที่มาจากแท้งนะครับลงไปตรงนี้นะฮะการเจาะนะครับก็ใช้ดอกสว่าน4มิลนะกดไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันทะลุลงไปข้างล่างมันจะไปเจอกับตัวฟองน้ำข้างล่างนะมันจะทำให้ฟองน้ำเสียหายนะครับเมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะก็ตัดแต่งผิวหน้าของเจ้าตัวรูนิดนึงนะเพื่อให้ลูกยางมันใส่ได้ง่ายนะครับเพราะบางทีอาจจะมีตะปุ่มตะป่ำของเศษพลาสติกนะแล้วจากนั้นก็เอาไปใส่ที่ตัวฐานตลับหมึกในเครื่องนะแล้วต่อจากนั้นนะผมก็จะทำการเดินตัวน้ำหมึกนะครับที่อยู่ในแท้งนะฮะมายังสายเพราะว่าเวลาเราเปิดเติมน้ำหมึกแบบมีรูสองด้านเนี่ยความดันมันจะเท่ากันเราจะต้องทำการให้น้ำหมึกเนี่ยวิ่งเข้าไปในสายนะครับไปจนสุดสายแล้วเราถึงค่อยเอาหัวแท่งหลอดน้ำหมึกใส่เข้าไปในลูกยางนะซึ่งตรงนี้นะครับกระบวนการมันก็คือเหมือนการลักน้ำอะเนาะน้ำมันจะเดินทางจากที่สูงลงที่ต่ำผมก็จะเคลียร์แท่งหลอดน้ำหมึกให้มันต่ำกว่าระดับน้ำหมึกที่อยู่ในแท้ง นะน้ำหมึกมันก็จะวิ่งมานะครับหลังจากนั้นเมื่อวิ่งมาถึงปลายสายผมก็จะใช้คลิปหนีบนะเพื่อให้เกิดการหยุดเป็นสุญญากาศตรงนั้นนะแล้วก็เอาตัวหลอดแท่งน้ำหมึกใส่เข้าไปที่ตลับหมึกแล้วก็ปล่อยคลิปออกนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยในส่วนนี้ เมื่อเราทำการเอาเจ้าตัวหลอดน้ำหมึกเข้าไปที่แทงแล้วนะจากนั้นเราก็ปิดจุกยางด้านรูใหญ่นะก็แค่นี้เองนะครับเสร็จในเรื่องของการเปลี่ยนตลับหมึก810สีดำนะนอกจากนี้นะครับผมเห็นว่าที่ตลับ811หรือตลับสีนะเห็นไหมฮะว่าน้ำหมึกบางสายนะครับอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยมันมาไม่ถึงหัวตลับหมึกนะเดี๋ยวผมก็จะเดินน้ำหมึกทำวิธีการเดียวกันนะก็คือปลดแรงดันนะครับให้น้ำหมึกมันวิ่งไปตามสายจนถึงปลายสายเอาคลิปหนีบแล้วก็เอาหัวแท่งหมึกไปใส่ในตลับหมึกแล้วก็ปล่อยคลิปแล้วก็ปิดจุกแค่นี้เองฮะง่ายไหมก็ง่ายง่ายนะทำอย่างเงี้ยครบทุกหมึกนะครับผม เมื่อเราทำการใส่แท่งหมึกครบทุกสีนะบางทีเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเรากดลงไปในตัวตลับหมึกนะตัวหมึกมันจะโดนอากาศดันกลับมานะไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้โดยวิธีการล้างหัวหมึกเพื่อให้มันทำการพ่นเอาอากาศที่อยู่ข้างในครับดึงออกไปนะนั่นก็คือใช้คำสั่งล้างหัวอาจจะในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือตัวเครื่องปริ้นเองก็มีฟังก์ชันในการล้างทำความสะอาดหัวหมึกอยู่แล้วนะอย่างเช่นของ287เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Y นะครับอันนี้จะเป็นการล้างแบบน้ำหมึกเยอะๆนะก็ถ้าเกิดเราล้างเสร็จแล้วนะแล้วก็มาเปิดดูอีกทีสายน้ำหมึกแต่ละเส้นเนี่ยไม่มีอากาศอยู่ข้างในแล้วแสดงว่าหัวหมึกไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ตามปกตินะฮะแต่ถ้า ทำแล้วน้ำหมึกไม่เต็มสาย แสดงว่ามีอากาศรั่วแล้วนะ อาจจะการเจาะตลับหมึกของเพื่อนไม่ดี หรือเจ้าตัวตลับหมึกเองเริ่มมีปัญหานะ อันนี้ก็ต้องไปแก้ดูแต่ละจุดว่าเป็นยังไงนะ แต่ถ้าของที่มันสภาพดีนะ มันจะทำแค่ครั้งเดียวนะ ไม่มีปัญหานะครับผม และที่ตอนที่เราจะทำการล้างหัวหมึกนะ อย่าลืมมาปลดคลิปหรือเจ้าตัวล็อกสายน้ำหมึกให้น้ำหมึกมันวิ่งไหลด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวก็น้ำหมึกมันก็จะขาดช่วงในตลับนะ จะก่อให้หัวมันร้อนนะครับ ตลับจะมีปัญหานะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้ำหมึกแต่ละสายหลังจากที่ล้างหัวแล้วเนี่ยอากาศมันหายไปหมดไหมถ้าหายไปหมดนะครับ ก็แสดงว่าผ่านนะครับผม อ๋อของผมก็ไม่มีอากาศนะทุกสายเลยแสดงว่าผ่านนะ ก็ปิดจ็อบครับเพื่อนใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ